ช่องทางร้านสะดวกซื้อแล้วก็ช่องทางทางเว็บไซต์ไหมคะ
ทราบครับ
ทราบแล้ว
ครับ
พี่ได้ฉีดหรือยัง
ยังเลยครับ
แล้วได้ทำการจองหรือยังคะ
จองแล้วครับ
จองแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับช่องทางที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวกในครั้งนี้พี่คิดว่ายังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าดีนะครับ มันสะดวกกับ ประชาชนทั่วไปอะครับ ที่ว่าเขาได้เข้าถึงง่ายๆลงฉีดวัคซีนครับ
อ๋อคือเข้าถึงได้ง่ายกว่าใช่ไหมคะเราดูแลตัวเองยังไงบ้างคะในช่วงโควิด
ครับผม ครับ
-19 แบบนี้ในขณะที่เราต้องออกมาทำงานแบบนี้ด้วย
ก็ใส่หน้ากากทุกวันแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือทุกวันนะครับ เราจะออกไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แอลกอฮอล์ก็ ใส่แมสใส่ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
กลัวไหมคะ
ถือว่ากลัวไหมก็กลัวนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเรา ไม่ออกมาเราก็ ไม่มีอะไรกินนะครับ เราต้องหารายได้เข้าครอบครัวตลอดเราก็ต้องยอมเสี่ยงหน่อยนะครับ
ผมดอนทรายครับหัวหน้าวิน Q2 ครับผม
นโยบายที่ทางรัฐบาลแล้วก็กรุงเทพมหานครเขาดำเนินการโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดให้ไปจองฉีดวัคซีนโควิด -19 ในร้านสะดวกซื้อแล้วเราคิดว่าการกระจายออกมาแบบนี้มันเพิ่มความสะดวกสบายไหมคะหรือว่าดูแล้วมันวุ่นวายมากขึ้น
ก็สะดวกดีนะครับถ้าคนแบบว่าไม่ค่อยรู้อะไรมากมายเนี่ยก็เดินไปเคาน์เตอร์เซเว่นหรือว่าเคาน์เตอร์ของ Family เนี่ยให้เขาลงทะเบียนให้เนี่ย ก็โอเคนะครับไม่ยุ่งยากครับ
ค่ะมั่นใจแค่ไหนคะว่าการลงแบบนี้เนี่ยเราจะได้ตามคิวได้ตามกำหนด
อือันเนี้ยตอบไม่ได้ครับ เขาให้เราลงเราก็ต้องลงอ่ะครับส่วนใหญ่ที่วินเนี่ยลงออนไลน์ไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็บางส่วนก็ฉีดไปแล้วเมื่อฉีดกันที่บางซื่อมาครับ
อ๋อเมื่อวันก่อน
วันก่อนครับ
โอเคค่ะ
ก็จะมีทางเพจเขาเอาตัวนี้มาให้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ลงทะเบียนกัน ก็ประมาณสัก 20-30 คนอ่ะแต่ฉีดไปแล้วก็น่าจะประมาณสัก10 ถึง 10 ต้นๆ
ถึงการใช้ชีวิตในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 สักนิดนึงค่ะ ในมุมของเราเราคิดว่ามันลำบากกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนและการปรับตัวของเราเราต้องทำอะไรบ้างคะ
ผมว่าป้องกันตัวเองอ่ะดีที่สุดนะ แล้วก็อย่างพวกผมอ่ะก็ safety ตัวเองอย่างเดียว ไม่ต้องไปหวังให้ใครแบบว่าเฮ้ยต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยก็คือแค่เราป้องกันตัวเอง ใส่หน้ากากตลอดเวลาไม่ถอดอย่างเงี้ยพวกผมก็ทำอย่างนี้กันมาตลอดอย่างเงี้ย ถามว่ากลัวไหมชินแล้วมั้งครับมันหลายเที่ยวแล้วก็เลย save ตัวเองให้ดีที่สุดอะครับไม่ต้องไปแบบว่าให้คนอื่นมาช่วยเรา save หรอกครับ
7-Eleven ค่ะสาขาดอนเมือง1นะคะจุดพิกัดก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าวัดดอนเมืองค่ะซึ่งเขตดอนเมืองนะคะก็ถือว่าเป็นเขตหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ก่อนหน้านี้ เราปรากฏว่าพบว่ามีผู้ติดเชื้อนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของแคมป์คนงาน มาตรการที่ทางกรุงเทพมหานครนะคะได้ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับทางหอการค้าไทยนะคะในการเปิดจุดให้บริการ 25 จุดเพื่อที่จะฉีดวัคซีนนอกพื้นที่โรงพยาบาลค่ะลดความแออัดนะคะ แล้วก็ในวันนี้ 27 มิถุนาค่ะ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นมา ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชน ได้จองวัคซีนโควิด-19 ในกลุ่มของผู้ที่มีอายุระหว่าง 18-59 ปีค่ะ ก็เป็นการเพิ่มช่องทางสำหรับบางท่านที่อาจจะ ไม่สะดวกในการที่จะใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต เป็นโทรศัพท์มือถือที่อาจจะไม่ได้สมาร์ทโฟนในปัจจุบัน 7-Eleven รวมไปถึงร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็พร้อมให้บริการแล้ว และสาขาที่ผู้สื่อข่าวอยู่ในขณะนี้เนี่ยก็ได้ให้บริการไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะสำหรับการเตรียมการหน้าเคาน์เตอร์ ไม่ได้กระทบกับการทำงานขายตามปกติของเซเว่นเขาเลยค่ะ เขายังคงขายและให้บริการลูกค้าได้อย่างปกติ ในขณะเดียวกันยังเพิ่มบริการนะคะ เรื่องของการให้ คำแนะนำแล้วก็ลงทะเบียนการจองฉีดวัคซีนโควิด-19 ให้กับประชาชนได้ด้วยค่ะ
เบียนปุ๊บเราก็แสดงความประสงค์ ค่ะ แล้วก็เราก็ยอมรับนี่ค่ะเงื่อนไขแล้วก็ยืนยัน พอยืนยันเสร็จก็คือพิมพ์ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็หลังบัตรเบอร์โทรแล้วก็ วันเดือนปีวันเกิดหมดอายุค่ะ ค่ะแล้วก็ เรียกว่าที่อยู่ในกรุงเทพของลูกค้านะที่ทำงานแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็บุคคลที่สามารถติดต่อได้กรณีฉุกเฉินเลือกอาชีพก็คือยืนยันก็คือสำเร็จแล้ว
อ๋อใช้เวลาไม่เกิน
คือมันนิดเดียวใช่
10 นาทีอยู่แค่ราวๆแค่
ไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำใช่
อ๋อ จะเป็นขั้นตอนนะคะที่ทางท่านผู้จัดการร้านสาขาเซเว่นดอนเมือง1นะคะ จะให้คำแนะนำกับเรานะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในวันนี้ค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือ ลูกค้าต้องเตรียมบัตรประชาชนมานะคะพอมาถึงร้านสาขาก็คือร้านสาขาคือทำการลงทะเบียนให้เลยค่ะ ลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็แสดงความประสงค์ แล้วก็อันนี้ก็คือกดยอมรับตามเงื่อนไขนะคะ ยืนยัน แล้วก็นำบัตรประชาชนมาเคลียร์นี้ก่อน ก็เคลียร์นี้ค่ะ ตาม บัตรประชาชนเลยนะคะ ปาหนัน นามสกุล อันนี้ค่ะสุริยวงศ์ เลขบัตรประชาชนเลขหลังบัตรนะคะ เบอร์โทร เป็นเพศหญิงเนาะวันเดือนปีเกิดมีครบ นี่ค่ะ ที่อยู่ปัจจุบันก็คือ น้องพักอยู่ที่กรุงเทพก็คือเอาที่อยู่ของร้านถ้าเป็นพนักงานนะคะที่อยู่ของร้านได้เลย
ค่ะ
ค่ะบุคคลที่สามารถติดต่อได้ ก็เป็นเพื่อนร่วมงานสถานที่ทำงานก็เป็น พนักงานลูกจ้างอะค่ะ
อืมระบุประเภท
แล้วก็ข้าพเจ้ายอมรับค่ะ แล้วก็ยืนยัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ จะมี การยืนยันข้อมูลโดย OTP ไป ยืนยันอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะมี OTP ไปที่เบอร์ของลูกค้าใช่
อ๋อเนี่ย OTP ก็เข้าไปแล้ว
ใช่คือยืนยัน
อืม
ก็ตกลงคือสำเร็จแล้วค่ะ
4 นาทีเองอ่ะ
เรียบร้อย ใช่ แล้วก็นั่นหมายตัวเนี้ยก็จะมี message ให้กับลูกค้าค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยจะมี message เข้ากับเบอร์ของลูกค้าเองอะค่ะทาง
นางสาวปนันสุริโยงค่ะ
ค่ะอายุเท่าไหร่จ๊ะ
32ค่ะ
มาใช้บริการลงทะเบียนฉีดวัคซีนไปแล้วด้วย
ค่ะพี่ ค่ะ
สะดวกสบายไหมคะ
สะดวกค่ะ
มันดีกว่ายังไงบ้างไหนลองอธิบายให้ฟัง
ดีกว่าไปรอคิวค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ต้องรอคิวเลย
อืม
ค่ะ
แล้วคิดว่ามันเสี่ยงน้อยกว่าด้วยไหมไปเจอคนเยอะ
เสี่ยงน้อยกว่าค่ะพี่
ๆอยากจะบอกอะไรกับคนที่ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ให้กำลังใจกันเรื่องของการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
สวมหน้ากากอนามัยตลอดค่ะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ
อืม
วิธีการจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนโควิด-19 โครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย สำหรับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดสูงสุด ให้บริการสำหรับประชาชนอายุตั้งแต่ 18-59 ปี และเป็นผู้ที่ไม่ได้จัดอยู่ใน 7 กลุ่มโรคเสี่ยง สำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐ สามารถแจ้งนัดหมายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ทันที และสำหรับผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐ สามารถแจ้งความประสงค์และนัดหมายได้ที่ www.thairuamjai.com ขั้นตอนการใช้งาน เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดที่รูปโครงการไทยร่วมใจ เพื่อแสดงความประสงค์ ตรวจสอบหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และให้ความยินยอม กดยืนยัน ระบุรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อรับการจัดสรรวัคซีน ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ระบบจะทำการส่ง OTP ไปยังเบอร์มือถือที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ กรอกรหัส OTP 6 หลัก ระบบจะส่ง SMS ยืนยันข้อมูล ขั้นตอนการจองฉีดวัคซีน เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดที่รูปโครงการไทยร่วมใจ เลือกตรวจสอบสถานที่วันเวลา เลือกสถานที่วันเวลาเพื่อนัดหมายเข้ารับบริการ ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ขั้นตอนการตรวจสอบสถานที่วันเวลาในการรับบริการ เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดที่รูปโครงการไทยร่วมใจ โดยท่านสามารถตรวจสอบสถานที่วันเวลาสำหรับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 หรือตรวจสอบประวัติการรับวัคซีนได้กรณีได้รับวัคซีนแล้ว และยังสามารถตรวจสอบสถานที่วันเวลาสำหรับการจัดสรรฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ขั้นตอนการบันทึกอาการไม่พึงประสงค์ เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดที่รูปโครงการไทยร่วมใจ เลือกบันทึกอาการไม่พึงประสงค์ หลังจากที่ท่านได้รับวัคซีนแล้ว ระบบจะมีการให้บันทึกอาการไม่พึงประสงค์ โดยจะมีการแจ้งเตือนเพื่อให้ท่านสามารถทำการบันทึกอาการได้รายวัน ทั้งนี้ระบบจะบันทึกข้อมูลสุขภาพของท่าน การพิจารณาการจัดสรรวัคซีนเท่านั้น สำหรับช่องทางการแจ้งความประสงค์และนัดหมายของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แจ้งความประสงค์และนัดหมายที่ร้านสะดวกซื้อดังนี้ 7-Eleven Tops Daily Family Mart และ Mini Big C โครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมผนึกกำลังป้องกันโควิด-19